คลิปนี้ห้ามพลาดนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา Camry มือสองนะวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่ไมล์น้อยแบบสภาพสวยมาแนะนำนะครับสำหรับ toyotacamry สองจุดห้า HEV Premium นะรถปี สองพันยี่สิบสาม รถหน่วยงานครบสัญญาเช่าไมล์ เก้าหมื่น โล มาในราคาที่ไม่แรงนะหายจากป้ายแดงไป หกแสน กว่าบาทนะครับตัวรุ่นนี้นี่ดูเลยภายใน นะครับการตกแต่งต่างๆสภาพสวยคัดเกรด A เข้ามาแล้วมีคันเดียวในร้านด้วยใครที่รอรุ่นนี้ใครที่รอโฉมนี้อยู่ห้ามพลาดเพราะว่าคันนี้ราคาดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และรับประกันโครงสร้างให้ทั้งหมดด้วยส่วนรายละเอียดเต็มๆคันนี้จะเป็นยังไงนะครับติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับวันนี้เราอยู่กับช่องรถมือสอง พรีเมียม เอส ยู วี by โอ๊ตเพชรยนต์นะครับวันนี้ผมมีรถในกลุ่มของพรีเมียมคาร์มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะใครที่กำลังมองหา Camry มือสองไว้ใช้งานนะรถครบสัญญาเช่ารถหมดสัญญาอะไรต่างๆนะผมมีเข้ามาแล้วครับสำหรับคันนี้เป็นตัวรุ่นรองท็อปนะสำหรับตัว สองจุดห้า HEV Premium นะปี ยี่สิบสาม สีเทาไมล์ เก้าหมื่น โลนะครับบอกเลยว่าคันนี้สวยเดิม นะ รถแบบแทบไม่ต้องเก็บงานอะไรเยอะนะครับแล้วก็จากสภาพภายนอกที่ผมพาเดินดูชมแล้วนะ พร้อมใช้เลยนะครับเดี๋ยวไปล้างขัดสีไปปรับสภาพไปตรวจรถนะครับไปเช็คระบบต่างๆให้ทีหนึ่งนะก็ใช้ได้เลยอันนี้ผมพูดตามตรงนะครับและแถมมีกุญแจมาให้สองดอกมีกุญแจสำรองมีหลังคาสลูปมาด้วยนะครับใครที่หาความหรูหราแบบนี้ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะป้ายทะเบียนสองศูนย์หกสามคันนี้นะครับมาในราคา หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทนะครับหนึ่งล้านห้าหมื่น บาทจดไว้เลยแคปหน้าจอนี้ก็ทักมาคุยกับผมกันก็ได้รายละเอียดการออกรถคันนี้ป้ายทะเบียนสองศูนย์หกสาม หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทไมล์ เก้าหมื่น โลสำหรับ toyotacamry คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสาม ครับน่าสนใจมากๆติดตามรายละเอียดเต็มๆในคลิปนี้ได้เลยเบอร์ติดต่อผมยังคงเบอร์เดิมครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับคันนี้ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับมีโปรโมชั่นให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นการส่งรถสไลด์ฟรีในพื้นที่น้ำท่วมหาดใหญ่ล่าสุดเป็นโปรโมชั่นเฉพาะเลยนะสำหรับพื้นที่นี้แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเรายังมีดอกเบี้ยพิเศษที่ต่ำมากไม่ถึงสองบาทตอนนี้โปรโมชั่นในเดือนนี้เท่านั้นนะติดตามในคลิปนี้ได้เลยโทรมาสอบถามการออกรถกันก็ได้นะอ่ะมาดูการรายละเอียดตัวรถว่าคันนี้เป็นยังไงตัวรถ ยังไม่ได้ล้างจริงๆนะครับคันนี้นะอาจจะเห็นแบบคราบ ชอล์กอะไรต่างๆที่เขาเขียนมาเนาะพวกนี้มันมาจากลานประมูลอยู่แล้วนะครับอย่างด้านหน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับจะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ตัวสภาพสีตัวรถอะไรต่างๆเหลี่ยมสันตัวรถสวย นะ อาจจะมีแบบสะเก็ดหินบ้างตามการใช้งานนะครับแต่โดยรวมโอเคอยู่นะครับมีเซ็นเซอร์การตกแต่งโครเมียมนะครับมีไฟตัดหมอก แอล อี ดี มาให้ครบ นะให้ดูด้านหน้านี่นะครับ เซ็นเซอร์นี้เขาจะมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมาเลยนะ จะมีระบบ อาร์ ซี ที เอ แจ้งเตือนการชน แล้วก็ในส่วนของตัว Blind Spot Monitor ก็มีมาให้ที่กระจกมองข้าง นะ คือออปชันเขาให้มาเยอะมากนะครับ ในส่วนของกระจกบานหน้าก็ part เดิมนะ จริงๆแล้วถ้าบานหน้าเดิมรอบคันก็เดิม เพราะว่าเราไม่ไม่เอารถพลิกคว่ำมาอยู่แล้ว ชนหนักพวกนี้เปลี่ยนบานกระจกพวกนี้เราไม่เอาเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีหลังคาซันรูฟมาให้นะครับ กระจกมองข้างมาพร้อมตัวไฟเลี้ยวมือจับเป็นโครเมียมนะครับ คือตัวรุ่นนี้นะ โครงสร้างนะ แล้วก็การดีไซน์เขาดูสปอร์ตมาก นะครับ เห็นไหม โครงสร้าง ที เอ็น จี เอ นะ มาตรฐาน Toyota ทั่วโลกนะ ที่เขาใช้กันนะครับ ปลอดภัยแน่นอน และคันนี้ด้วยความที่เขาดีไซน์มาให้อารมณ์แบบสปอร์ตนะครับ ขนาดตัวรถเนี่ยมันจะมีความโฉบเฉี่ยวนะครับ แล้วก็ความสูงตัวรถเนี่ยมันจะไม่สูงไม่มาก และที่สำคัญคันนี้ที่มันดูครบดูหล่อดูเต็ม เพราะว่าล้อแม็กครับ ดูล้อแม็กของเขาคันนี้ แม็ก สิบแปด นิ้ว ทูโทน ดิสเบรก สี่ล้อนะครับ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ มาด้วยนะ พอคันนี้ใส่ตัวลายแม็กคันนี้เข้าไปนะ ทำให้รถดูหล่อดูสวยมาก นะครับ ดูสปอร์ตขึ้นอีกเยอะเลยนะสำหรับตัวรุ่นนี้ แม้จะเป็นรถไฮบริดแต่เขาใส่ความสปอร์ตเข้ามานะ มีความนุ่มความสปอร์ตในตัวอยู่แล้วสำหรับคันนี้ ใครที่ชื่นชอบ feeling การขับขี่ของตัว Camry นะ คันนี้นะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด นะครับ คันนี้นอกจากจะได้เป็นรถหรู รถหน่วยงานครบสัญญาเช่านะ ยังได้รถที่ไม่มีการจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำ มีเล่มพร้อมโอน และที่สำคัญใครอยากจัดไฟแนนซ์แบบ จัดเต็มไม่ใช้เงินออกรถนะครับ ได้เลย ยอดจัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสามารถอัพยอดจัดกันก็ได้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับ Camry สองจุดห้า HEV Premium ปี ยี่สิบสาม คันนี้ ตอนนี้ยังว่าง รีบตัดสินใจนะครับ เพราะว่ามีคันเดียวเราขายออกกันไวมาก นะอ่ะทีนี้มาดูด้านท้าย ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายของเดิมนะเป็น แอล อี ดี มีเซ็นเซอร์ มี อาร์ ซี ที เอ มาให้นะครับ แล้วก็คันนี้ท่อจะออกแค่ฝั่งเดียวนะ คือฝั่งด้านซ้ายนะครับนะ มีฝั่งมีฝั่งเดียวนะครับ ตัวท่อนะอันนี้ให้ดูก่อน ให้ดูด้านนอกก่อนนะครับ เหลี่ยมสันสวยๆนะครับ สภาพตัวรถถือว่าดีเลยโอเคเลยนะครับ รถไม่มีการเฉี่ยวชนหนักๆมาแน่นอนถ้ามาจากสภาพแบบนี้ นะครับเนี่ยพวกเนี้ยมันเช็ดออกได้หมด คราบชอล์กพวกเนี้ยมันเช็ดออกได้หมด นะครับ อันนี้มี ระบบ Blind Spot Monitor มาให้นะครับ แล้วก็ มือจับเนี่ยก็จะเป็นแบบ Keyless นะ มือจับเป็น Keyless เนี่ยพวกการตกแต่งอะไรพวกเนี้ยรถของเดิมหมดเลย ลักยิ้มไม่มีเลยเท่าที่ผมเดินดูนะ อันนี้ผมให้ดูแบบสองฝั่งเลยทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา นะครับ ลักยิ้มไม่มีตัวรถไม่มีการเฉี่ยวชนหนักเข้ามานะครับ ติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะ คันนี้ผมแจ้งราคาอีกรอบหนึ่งนะครับ หนึ่งล้านห้าหมื่น ล้านห้าหมื่นฟรีดาวน์ได้เลยทุกอาชีพ ผ่อนเริ่มต้นนะครับ ขออภัยตอนเช้าอากาศมันชื้นๆนิดนึงนะ อาจจะมีเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทสำหรับคันนี้ นะ นี่ดู เดี๋ยวผมให้ดูภายในต่อเลย นะครับ อ่ะมาดูภายใน คันนี้พวงมาลัย multifunction ไม่ต้องเก็บงานเลยนะครับ ได้วงนี้ไปเลยนะ เป็นแบบ multifunction แบบ full option เลย มี cruise control มีแจ้งเตือนการชน แจ้งเตือนการออกนอกเลน มี paddle shift นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ด้วย นะครับ มีระบบ push start engine แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปุ่มต่างๆนะ มีช่องเก็บเหรียญ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนิดนึง นะครับ อันนี้สตาร์ทแล้วนะ เงียบมากไฮบริดนะครับ อ่ามีมีเสียงกล้อง อ๋อ เป็นเสียงกล้องตัวนี้ อันนี้เขามีกล้องมาให้อ่ะทีนี้มาดูที่หน้าจอ จอแสดงผล นะเจ็ดนิ้ว แจ้งเตือนการชน อาร์ ซี ที เอ แจ้งเตือนแรงดันลมยางแรงต่างมีมาให้ครบอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีการอัตราการสิ้นเปลืองอะไรพวกนี้เขาจะโชว์ให้หมดเลยนะ จริงๆแล้วเขาประหยัดอยู่แล้วนะ ตัวรุ่นนี้ เห็นไหมระบบเซ็นเซอร์มีเยอะมากนะ คุ้มนะ บอกเลยว่าคุ้ม ส่วนจอกลาง จอกลางคันนี้จะมีกล้องมองหลัง เห็นไหมจอกลางมีกล้องมองหลังนะครับ ได้ Air Auto นะครับ มีช่องจ่ายไฟ Power Outlet มี Wireless Charge เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะครับ แล้วก็คันนี้ได้กุญแจมา สอง ดอกแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หมดเลย มี Eco Mode Normal Mode Sport Mode เลือกได้เลย อยากได้ Feeling ไหนนะครับ มี Auto Hold นะครับกรณีแบบว่ารถติด สามารถกดปุ่มนี้ได้เลย แล้วก็สามารถถอนเท้าออกจากคันเร่งโดยที่ไม่ต้องเอาเกียร์เข้าไปอยู่ในตำแหน่งของเกียร์ P นะ นี่คือความสะดวกสบายที่เขามีมาให้ นะครับ มาดูกันต่อรายละเอียดตัวรถออปชันได้อะไรบ้าง กระจกตัดแสงออโต้ ไฟหน้า นะครับ ไฟสองแผ่นที่ด้านหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีการตกแต่งลายไม้ มีไฟ Ambient Light นะครับ อันนี้สำเนาเล่มรถมีมาให้ด้วย รถปี ยี่สิบสาม สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับ รถบริษัทนะ รถเช่าบริษัท นะครับ แอร์แบ็กรอบคันภายในกว้าง นะครับ เบาะปรับไฟฟ้า นี่ ปรับสวิตช์จากด้านหลังก็ได้ แล้วก็มีหลังคาสลูป นะ มีหลังคาสลูปให้ด้วยนะครับ มาในราคา หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท นะครับ ผมเชื่อว่าในงบประมาณนี้ ถ้าเราไปป้ายแดง ออปชันได้ไม่เต็มขนาดนี้ นะ คันนี้เราถืองบมาประมาณล้านนิดๆ แต่ได้ตัวออปชันที่ครบมาแบบนี้ ก็ถือว่าคุ้มนะ อันนี้เราคัดเกรดมาให้แล้วนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะครับ เนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลย เนี่ยรถสวยเดิม นะ สวยเดิมหมด ผมเปิดระบบไฟให้ดูด้วยนะครับ เนี่ยพวกระบบ Central Lock เก้าอี้ก็ Memory Seat ได้สองโปรไฟล์ด้วย ให้ดูด้านหลัง ด้านในกว้างนะครับ มีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วย คือขับขี่ใกล้ไกลได้หมด นั่งทางไกลทั้งคนขับและคนนั่งก็ไม่เมื่อยนะ เพราะว่าตัวรถเขากว้าง เบาะคนขับก็เขาดีไซน์มาลดอาการเมื่อยล้าได้ เขามีระบบแจ้งเตือนนะ ในส่วนของแบบเวลาขับขี่ไกลๆแล้วมีอาการเมื่อยล้า มี action ที่มันผิดปกติพวกนี้รถเขามีระบบแจ้งเตือนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเบาะด้านหลังเองเนี่ย ส่วนใหญ่น่าจะเป็นผู้บริหารใช้นะ เพราะว่าดูจากสภาพเบาะจะนั่งฝั่งนี้เยอะ นะอันนี้ผมพูดเลย นะครับ รถพวกนี้อยู่ในกลุ่มของรถผู้บริหารใช้ทั้งนั้นนะครับ นะไมล์ก็ไม่ได้เยอะนะครับ เวลาผู้บริหารเขาใช้งานเขาก็จะแบบ ใช้งานน้อยเนาะไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ นะครับ นี่น่าสนใจรถยังไม่ล้างนะครับ หนึ่งล้าน อ่าหนึ่งล้าน ห้าหมื่นบาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นหนึ่งหมื่นแปดพันบาท นะครับ อ่ะมาดูกันต่อ ดูถาดท้ายนี่ถาดท้ายมีมาให้นะครับ ด้านหลังมีช่องเก็บประแจแม่แรงเก็บล้ออะไหล่อยู่ด้านล่าง นะครับ แล้วก็ด้านหลังคันนี้ค่อนข้างกว้างนะ มีช่องเก็บของด้านในด้วย มีช่องเก็บของด้านใน แล้วก็โครงสร้างตัวรถเองก็ ไม่ไม่ช้ำนะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนหนักๆอะไรเข้ามาไม่มีเลย มีกล้องมีเซ็นเซอร์ อาร์ ซี ที เอ ให้นะครับ เนี่ยรายละเอียดรถสวยเดิมมากนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ความหรูหราแบบนี้นะครับ อยากได้รถเอ่อมือสอง โดยเฉพาะตัว Camry ตัว Hybrid นะ มาเลยครับ รถมีเข้ามาแล้ว รถสวยเดิมมาก นะครับ โครงสร้างเพชรยนต์เราการันตีเลย นี่ดูอย่างเม็ดอาร์คของเดิมครับ เม็ดอาร์คของเดิม โครงสร้างตัวรถสีเดิมหมดครับ คันนี้ นะ คันนี้ไม่ได้เก็บงานสีเลยนะครับ แผ่นเพจระบุชัดเจนรถผลิตปี สองพันยี่สิบสาม นะ คันนี้ยังไม่เก็บงานสีนะครับ เท่าที่เห็นก็อาจจะไม่ต้องเก็บอะไรเยอะเลย รถสวยมากๆ เดี๋ยวผมดึง เม็ดอาร์คตรงนี้ให้ดูนิดนึงเนี่ยครับ ปอดเม็ดอาร์คมันค่อนข้างแน่นนะ ผมเลยดึงยากนิดนึง เพราะว่ารถมันไม่ได้มีการแบบ ไปชนหนักพลิกคว่ำอะไรเข้ามานะครับ นี่ผมให้ดูแบบรายละเอียดเดิมๆของตัวรถแรกเข้าเลย นะสำหรับตัว Camry สองจุดห้า HEV Premium ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะครับ ใครสนใจนะผมแนะนำรีบตัดสินใจ เพราะว่ารถมีเข้ามาคันเดียว และคันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคันที่สภาพสวยตั้งแต่แรกเข้าเลยนะครับ มาในเลขไมล์ที่น้อยนะหลักหมื่นโล แล้วก็ราคาที่หายไปเยอะตั้ง หกแสนกว่าบาทนะครับสำหรับคันนี้ ใครที่จะซื้อสดมาคุยราคากันได้ ใครที่จะจัดไฟแนนซ์ผมมีไฟแนนซ์รองรับทั่วประเทศอยู่แล้ว จะอยู่กรุงเทพต่างจังหวัดออกรถได้หมด หรือถ้าใครที่มองแล้วว่าเอ้ยคันนี้ฉันอยากจะวางดาว ผมก็มีดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าที่วางเงินดาวนะครับ ต่ำมากนะ อยู่ประมาณสักไม่ถึงสองบาทอะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเองนะ ถือว่าคุ้มมากๆเลย รีบตัดสินใจและติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ คันนี้ยังว่างยังไม่ติดจองสำหรับ Toyota Camry สองจุดห้า HEV Premium ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะครับทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่อง เดี๋ยวมาดูว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไง มีชนหนักมาไหม สมบูรณ์มากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะครับ คันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสภาพห้องเครื่องโดยรวมโอเคสมบูรณ์เลยนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรคันนี้นะครับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะ ถือว่าแรงเอาเรื่องเลยนะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับสำหรับคันนี้ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ระบบแอร์ทำความเย็นปกติเลยนะ ไอน้ำหยดแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาปกติเลยนะ แล้วก็พวกตัวท่อยางอะไรต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ เนี่ย แล้วก็ ตัวซุ้มล้อนะครับ ตัวสปอตเม็ดอาร์คนะครับ กลมคมชัดเจนแบบนี้เลยนี่ให้ดู นะโครงสร้างตัวรถเองเนี่ยไม่มีการไปเฉี่ยวชนหนักพลิกคว่ำเข้ามานะครับ อันนี้คือเราการันตีเลยนะ ทางเพชรยนต์เราการันตีเลยแล้วเพราะว่าเรามีใบตรวจรถให้ด้วยนะครับเนี่ยครับดูโครงสร้างตัวรถ รถไม่มีการเฉี่ยวชนอะไรหนักๆเข้ามารายละเอียดที่เห็นนี่คือรายละเอียดเดิมๆของตัวรถนะครับกล่องฟิวส์กล่องรีเลย์ไม่มีแตกหักไม่มีชำรุด แล้วก็พวกกรองอากาศต่างๆ เราก็ทำการเช็คแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่ด้วย นะครับนี่ภาพ นะครับตัวซุ้มโช้คด้านหน้าสปอตเม็ดอาร์ครูน็อตรูกลมเดิมหมดนะครับ รวมไปถึงตัวนี่ครับ ตัวคานเห็นไหมเห็นคานด้านในไหม ตัวโครงเหล็ก อันนี้คือสภาพของเดิมหมดเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ รายละเอียดรถแรกเข้าเลยสปอตเม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมนะครับ แล้วก็ตัวฝากระโปรงคันนี้จะมีตัวโช้คค้ำคู่หน้ามาให้นะครับ แล้วก็ชิ้นงานนี้ก็ชิ้นงานเดิม นะครับ ตัวสติกเกอร์ label นะครับสปอตเม็ดอาร์ครูน็อตรูกลมก็ยังคงของเดิมนะอ่ะใครที่อยากได้ความคุ้มค่าแบบนี้ อยากได้รถที่มีความหรูหราแบบนี้นะครับ รีบตัดสินใจหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าสเปคเนี้ยสีเนี้ยมีคันเดียวนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้แล้วด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะครับ ราคาหายจากป้ายแดงไป หกแสน กว่าบาทเลยนะสำหรับตัว Camry สองจุดห้า HEV Premium คันนี้ รถปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ ยี่สิบสาม นะครับ รถมือเดียวนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สภาพพร้อมใช้ไม่ต้องเก็บงานอะไรเยอะนะครับ สนใจคันนี้นัดดูรถเข้ามาได้เลย หรือถ้าใครต้องการจองออนไลน์ก็สามารถจองกันเข้ามาได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกันไปด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมไว้นะครับถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆแบบนี้ทุกวันสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ